ไปไป
ถ้ายิงวันเนี้ย
ถ้าสมมุติเราได้ขับรถอีกเราได้ขับรถดีๆพี่ว่าเราเฟี้ยวแน่เลยไหมล่ะ เคยขับรถควายยังรถใหม่อะ
แต่ เคยแล้วพี่แต่ยังไม่ชินอ่ะมันยังไม่ชิน
เป็นไง พี่ว่ามันน่าจะดีสำหรับเรานะ
น่าจะยศผมไม่ถึงไงต้องอีกยาวไกล
เฮ้ยความฝัน เมื่อไหร่พี่เผือกเมื่อไหร่พี่เผือกจะออกเวรนะผมอยากให้พี่เผือกออกเวรแล้ว
<laughs> พี่เผื่อ
เมื่อไหร่พี่ชายผมจะออกเวรนะพี่ เมื่อไหร่พี่จะมาจกปูนพี่จะมาพักร้อนออกเวรได้ยังอะพี่จะมาจกปูนพี่อะเมื่อไหร่พี่จะมาจกปูนอะ
อะไรนะ ใครออกเวร พี่เหรอ โอ้โหมันต้องรออีกสักพักถึงจะพักได้ดิมาพักรัวไม่ได้อะ
<laughs> อุ๊ย ความโอ้ยเอ้ย ตุ้ม
โอ้ย
เรียกอะไรครับ
โทษไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอโทษครับ
เอ้า
ลงมาเอาก็ได้ครับเรียกอะไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
แน่ใจนะ
ครับครับไม่เป็นไร
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
อยากพักร้อนใจจะขาดเนี่ย
โอ้โหถ้าพี่พักร้อนผมยิ้มเลยอะ
โอ้โหพี่ก็ยิ้ม
ผมจะไม่ไล่
แบบว่าชิวอะชิว
XA ไล่ยากชิบหาย
เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปพร้อมกันเลยนะ
เออถ้าสมมติเราไปพร้อมกันโอเคครับพี่
เอาไว้พักร้อนรอบหน้า พักร้อนรอบหน้าโอเค
ไปจกปูนที่ไหนเราไปคู่กัน
โอเค
ทุกจุด <laughs> อะไรมี แล้วห่างมันไกลน้องชายของพี่
ทำไมวันนี้ตอรอเยอะจังเลยอะ
ตอนรอก็ได้เราเยอะทุกวัน
วันนี้เยอะกว่าวันอ่อนๆอีก
ได้เหรอชนต้นไม้ตุ้มโดนยางแตกตุ้มอุ๊ยเป็นไรปะครับขอโทษครับ
คือแบบเพิ่ง เดี๋ยวก็มาแล้วอะ
โอ้ผมชินแล้ว ลืมเธอไม่ได้เลยฉันยอมยอมไม่ได้กว่า ไม่ได้โดนเรียนไป โอ๊ย ค่ะ แตกเลย สองกล้องแล้วว่าถึงโควต้าแล้วนะ
ที่
มาถึงสองกล้องแล้วการเล่นกับตำรวจทีหนึ่งโอ๊ย
ก็ตำรวจมันเยอะ ดูดิ
เบาได้เบาล่อนเบาได้เบาลูก
200 200เหรอ
ชนเหรอพี่
ใช่ใช่เบาได้เบา ไม่ได้โดนเดียวไม่ประมาทแล้วไม่ได้ประมาท แค่อยากให้ตำรวจอารมณ์ดีกันบ้าง โอ๊ย
โอ้ย <laughs> ขอโทษ
พี่ไวเมลอนมันรักเองว่ะโทนี่
ถูก
มันจูบไม่พักเลยอ่ะ
มันจูบผมไม่พักเลยพี่
<laughs> มันนัวเล่นได้นัวแล้วเนี่ย
พี่ถึงนะรถพี่เผือกก็ถึงรถมึงถึงเปล่าร่อน
ถึง
อ๋อเออว่ะวันนี้ถึงนี่ว่ะ งั้นเจอกันบนสะพาน
โอเคพี่
ไปบนสะพานแล้วไปบนสะพานแล้ว
เฮ้ย ติดป้ายอึ้ม ลงได้เปล่าลงไม่ได้
เออ
นี่ไงพี่
เฮียลงที่เดียวกันหมดเลย
<laughs> โอ้ย ลงไง
ฝากด้วย
ไปแล้วไงสามเลย
ฝากด้วย
พี่พามาตรงไหนเนี่ย
เอาเรื่องดองอันที่จะได้ป่าวะถึงป่าวขึ้นป่าวเฮ้ยพี่ผมตกแบบชัวร์เลยอะเอาดูนะ
ใช่ไหม
มับ
ว่าไง
พี่
อ่ะ
เฮ้ยคว้าพี่โทนี่ไม่ทัน
ตกชัวร์
อ้าย
อ้าว
ตกชัวร์
เรียบร้อยแห้งแห้งไหมเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
มาเอาเดี๋ยว เอ้ยผมไม่ตกโอเคผมรอดแล้ว
ไม่โทนี่จะไปแล้วหนึ่ง
อ้าวแห้งปะน่ะแห้งปะ
โทนี่ไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยพี่
ฝากด้วยร่อนฝากด้วย
อยู่ข้างล่าง
พอละ ไม่ครับมันต้องใช้เยอะเพราะเราเจอชุดนี้ไล่ด้วยชุดนี้ไล่มันโหด รถไอรอนนะรถล่อนต้นมันจัดมากเลยนะผมบอกให้ มันโกงกว่ามาสแตงอีกนะรถไอรอน ไม่น่าเลยไม่น่าเลยอ่ะ ตีก่อนสองกูนพักก่อนพี่ ก็ทุกคนสนุก ปากดีก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ สมควร
พูดอะไรอ่ะ
สรุปอยู่ไม่ได้ยินเราอะ นี่มา
เหรอ
อะไรของพี่อะพี่ได้ยินได้ไงอะ เลยแล้วเรื่องเสียงกล้องอีก โถ คน ลงได้ไหมพี่ฮัลโหล ถ้าลงไม่ได้เดี๋ยวผมซ่อมให้กล่องหนึ่งแล้วลงให้หน่อยลงได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยให้ซ่อมไหมเอ๊ะถ้าซ่อมมันจะง่ายกว่านี้ไหมพี่
มันจะไหลลงไปได้ไหมถอยหลังลงไปอ่ะลองดูครับตอนนี้มันเหยียบรถพี่อยู่อ่ะ
ให้ซ่อมให้ไหม กล่องที่สามถ้าโหเฮียเฮียผมรู้โดนดุเลยนะ เอากล่องที่สี่แม่งบัก
เรียบร้อย
ค่อยขอคืน แม่งซ่อมสองรอบ
แต่ต้องรอพวกพี่สักพักนึงนะอาจจะใช้เวลาลงอยู่
ได้ครับพี่ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวน้องลงไปรอตรงรางนะเอ้ยรอไปรอข้างหน้าแล้วกัน
ได้ ได้ครับได้ อ่ะลองถอยหลังอ่ะโทษนี่ลองถอยหลังมาไหม
เดี๋ยวลองก่อน ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ได้ไหมได้ไหมโอเค
เราได้พี่โอเค เอองานนี้ เอาทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมรุดนะเดี๋ยวเขาไปโรงพยาบาลนะ อันนี้ได้ยินได้อันนี้ให้ ได้เอาเปล่าพี่สาวพี่นะ
โอเค
แต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยินนะที่ผมพูดอะไรถูกไหม
ทำไมครับหึ
ไม่มีอะไรครับ ปากดีว่ากระทืบแม่งทิ้งอุ้มแม่เอ๋อด้วยมั้ง พร้อมไหมพี่
ลุย
ไปและเพ่
Let's go ทำไมพี่เปิดคนเดียววะที่เอ้า เอ้ารอดหมด นี่น้องเป็นห่วงพี่ขนาดไหนเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่ผมขับเล่นก่อนนะเนี่ย คุณหมอครับช่วยด้วยครับ
ค่ะ
หมาผมสลบ
โอเคค่ะ
มาเลยค่ะ
ช่วยพี่สาวผมด้วยครับพี่สาวผมสลบพี่สาวผมตื่นแล้ว
นอนเตียงหรือเปล่าจ๊ะ
นอนครับพี่สาวนอนเลย
มีแก๊งไหมคะ โอเค
ใส่บินที่ผมได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้เราฝากแป๊บเราไปคลายเครียดก่อน
ได้เลยพี่เดี๋ยวดูให้ค่ะ
เครียดมาก จ้ะ
คุณหมอสูงจังเลย
<laughs> ใส่ส้นสูงค่ะ สองแปด
เออ เออ
ความลับได้ไหม รู้แค่เพียงเราสองก็พอ มีคนที่รอ Fuck up
คุณหมอครับ
ค่ะ
ยังไม่เต็มครับเรา
อ้าว โอเค
เต็มแล้วครับ
โอเค
พี่สาวเป็นไงบ้างพี่สาวของผม
<laughs>
นี่สลบโอ้โหแขนพี่ผมขาดเลยครับเนี่ย
ตัดไปรักษาค่ะ
อ๋อ แต่แขนเขาจะกลับมาใช่ไหมครับ
กลับมาค่ะ
มีคนที่รอ
โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงนะเว้ย แค่ซ่อมรถกับพวกเนี้ยเอ้ยแบบว่าเล่นเล่นกับตำรวจพวกเนี้ยแม่งเหนื่อยเล่นเหนื่อยอะ เหนื่อยเหี้ย
เออแป๊บนึงจะโวยวายทำไม
ทุกคนเขาจำคนชื่อหมิวได้ป่ะหมิว พี่ถามผมทำไมอะ